นายณัฐวงษ์พาณิชย์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเปิดเผยว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาภาคค้าปลีกต้องเผชิญแรงกดดันรอบด้านโดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการค้าปลีกในเดือนมิถุนายนยังคงปรับลดลงทุกองค์ประกอบทุกภูมิภาคทั้งยอดการใช้จ่ายต่อใบเสร็จความถี่ในการใช้จ่ายรวมอยู่ที่ 32.5 จุดลดลง 5.6 จุดจากเดือนที่ผ่านมาโดยเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 38.1 จุดซึ่งเป็นการปรับลดลงต่ำสุดในรอบ 42 เดือนคาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่ 3 สะท้อนกำลังซื้อผู้บริโภคยังไม่ฟื้นตัวและระมัดระวังในการจับจ่ายสมาคมจึงเสนอแนวทาง 2 แกนหลักเพื่อเร่งฟื้นเศรษฐกิจคือ 1. การอัดฉีดเม็ดเงินรัฐอย่างตรงจุดเพื่อฟื้นกำลังซื้อทั่วประเทศอาทิเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบล็อตแรก 1.15 แสนล้านบาทจากกรอบงบประมาณ 1.57 แสนล้านบาทพร้อมผลักดันโครงการ Easy e-Receipt Phase 2 หรือช็อปดีมีคืนช่วงระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในฤดูไฮซีซั่นและเทศกาล festive ต่างๆพร้อมดึงผู้ค้ารายย่อยเข้าสู่ระบบภาษีอย่างเป็นธรรมและ 2 ดันแม่เหล็กท่องเที่ยวผ่าน Thailand Shopping Paradise ดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพเช่นทดลองมาตรการคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ทันทีณร้านค้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มียอดซื้อขั้นต่ำ 3,000 บาทค่ะ